ยุติชีวิตคู่ ขอแยกทางสามี เผยภาพเรือนหอโอ๋ ภัคจีรา เรียกว่าเป็นข่าวที่ทำเอาหลายคนตกใจ หลังโอ๋ ภัคจีราได้ประกาศผ่านทางไอจีว่าลดสถานะกับสามี เฟี๊ยต มธุกร เหลือแค่พี่น้องเท่านั้น โดยโอได้ระบุว่า ตอนนี้โอกับพี่เฟี๊ยตได้เปลี่ยนสถานะเป็นแค่พี่น้อง เรื่องของคนสองคนเป็นเรื่องละเอียดอ่อน โอขอพูดที่นี่ที่เดียว ไม่ขอออกรายการและสัมภาษณ์ใดๆ เพราะเราสองคนยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกร่วมกัน เราไม่ได้เกลียดกัน โกรธกัน โอขอให้ทุกคนเข้าใจโอ โอขอบคุณป๊าม้า และพี่น้องครอบครัวพี่เฟี๊ยตที่เอ็นดูโอมาตลอด และขอขอบคุณคุณเฟี๊ยตที่ยังเป็นพ่อที่ดีของลูก หลังจากนั้นมดดำคชาภาได้เผยในรายการแฉว่า เป็นการเลิกที่ยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน โดยโอทำหน้าที่พ่อและแม่มาพักหนึ่งแล้ว ขณะที่น็อตระบุว่าเดี๋ยวโออาจจะพูด แต่มดดำย้ำว่าโอจะไม่พูด ไม่ให้สัมภาษณ์ และจะชี้แจงแค่ในอินสตาแกรมส่วนตัวเท่านั้น และส่วนดีเจดาด้าถามว่าแยกบ้านกันหรือไม่ ซึ่งมดดำบอกว่าบ้านก็คงเป็นของโอ จากนั้นมดดำให้ข้อมูลว่าช่วงแต่งงานใหม่ๆ เฟียตไม่ต้องการให้โอทำงานบันเทิง แต่โอขอทำงานแค่รายการเดียวคือตีท้ายครัว จึงเป็นเหตุผลที่โอไม่รับละครจะไม่พูดอีก ซึ่งหลังจากนั้นต้องบอกว่าเหล่าเพื่อนสนิทและคนดังในวงการบันเทิงก็ได้แห่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างมากมายอาทิเช่น เมปธิดา หนิงปณิตา นั้นก็ได้คอมเมนต์ว่ารักเธอ ในขณะที่หนิงปณิตาคอมเมนต์ให้กำลังใจว่ารัก กอดแน่นๆ พร้อมอีโมจิรูปหัวใจสีขาว